Ryan Little. <laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เราเพิ่งออกมาจากโรงแรม วันนี้เราจะเริ่มต้น One Day in Seoul แบบฉบับไม่มีอะไรทำ แต่ว่าเริ่มต้นก่อนตอนนี้แอนต้องเอาของไปส่งที่ไปรษณีย์ก่อน ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในการที่จะไปส่งของที่ไปรษณีย์เพราะฉะนั้นเราก็จะมาท้าทายชีวิตกันทุกคน คือวันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมี plan อะไรมาก แบบว่าเราก็แบบตอนนี้หิวข้าวตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11:40 แต่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจคือเราจะต้องไปส่งไปรษณีย์ก่อนแล้วเราก็ค่อยหาร้านข้าวอีกทีนึง แต่ว่าเราก็คุยกันแล้วว่าก็คงเป็นร้านแถวนี้แหละ คือจริงๆอ่ะเรามาเกาหลีกันประมาณ 7-8 วันแต่ทุกคน แต่ว่าแอนไม่ได้ถ่าย vlog สักวันเลย แต่ว่านั่นแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลืม แต่ว่าก็เลยเดี๋ยวจะมาถ่าย One Day in Seoul ให้ทุกคนดู ซึ่งวันนี้เป็นวันก่อนวันสุดท้าย ใกล้กลับแล้วทุกคน นั่นแหละ เราถึงแล้วทุกคน แอบค่อนข้างเกรงกิเดชตึกค่อนข้างใหญ่ เอาอย่างไงว้า ยังไงล่ะ ตอนนี้เราต้องไปไหนต่ออะคือเป็นตึกครับ เป็นตึกสุดๆเลยครับ งง ไม่กล้า ยังไงเอ่ย แล้วเราต้องไปไหน ช่องนี้เหรอ ใคร เปิดเข้าไปเลยเหรอ คนเราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว ต้องลงมาข้างล่าง โอเค แล้วไงต่อ ต้องทำอะไรแป๊บนึงเรียบร้อยละ เรียบร้อยแหละ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วทุกคน เสร็จสิ้นด้วยความง่ายดาย ง่ายกว่าญี่ปุ่นเยอะ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ว่าแบบพนักงานที่นี่ใจดีมาก
พูดภาษาอังกฤษเก่ง
พูดอังกฤษได้ แล้วก็แบบเขาจัดการให้หมดเลย ก็คือแบบเราแค่จ่ายเงิน แล้วก็แบบแพ็คของเองอะไร แต่ว่าทุกอย่างก็คือแบบเขาทำให้หมดเลย ดีมาก แนะนำ รู้สึกว่าแบบรู้สึกตอนแรกกลัว เพราะว่าแบบเวลาไปส่งที่ญี่ปุ่นอ่ะ คนญี่ปุ่นจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แล้วก็แบบส่งทีก็ส่งยากแบบขั้นตอนมันเยอะ แต่ว่าเกาหลีก็คือโอเค
ถูก
ถูก ญี่ปุ่นค่อนข้างแพงทุกคนแต่ว่าเกาหลีถูกอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบโอเคเอ้ยรู้สึก work อยู่นะเอ้ยรู้สึกแบบโอเค วันนี้เราผ่าน challenge ไปได้หนึ่งอันละ ต่อไปคือหาร้านข้าวทุกคน <laughs> อันนี้ค่อนข้างยากกว่าการส่งของ ออกมาปุ๊บเราก็เจอร้านนี้เลย เราจะลองเข้าเลยดีไหมนะโอ traditional ยุเกจัง โอเค ว้าว มีภาษาอังกฤษด้วย เอาอะไรดีนะ มาเละ มาเละ ว้าว ทุกคนเราจะมาชิมแล้ว จะชิมแล้วนะ มันค่อนข้างที่จะ คืออยากรู้มากว่าไอ้ผักยาวๆอันนี้คืออะไร แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะมาชิมกัน ก็ บิบิมบับ แต่อร่อยมาก โอเคนะ แต่เขาแบบให้ซอสน้อย แต่ว่าไอ้ผักยาวๆนี่คือแบบตอนแรกนึกว่าจะขม แต่ว่าก็โอเคอร่อยดี ให้ 9ละกัน เพราะอีกหนึ่งคืออีเส้นยาวๆคืออะไรก็ไม่รู้ โอเค อันนี้สั่งอะไรมาคะ
มันชื่ออะไรนะจุก ยุกไม่ใช่ ซอลงตันเออ
เอาลงตัง
มันก็จะคือซุป
อุ้ยมีวุ้นเส้นด้วยอ่ะ
เนื้อ ก็แบบมีเส้นขาวๆมีใส่ไข่ด้วย แล้วก็กินกับข้าว test test จืด
มันมีรสชาติอะไรบ้าง หรือมันเป็นจืดๆหรอ
มันแบบ รสชาติกระดูก วัวแหละแต่แบบ มันใส่เกลือเพิ่มอ่ะ อืมเขาเรียกว่า authentic
โอเค
จืดอ่ะแต่ก็โอเค
ตอนนี้นะคะแล้วก็ มารถไฟฟ้า สถานีอูจิโรซากะ เราจะมาดูคลองกัน เพราะว่าพี่ลิฟยังไม่เคยดูคลอง ก็จะมาดูคลองกัน ซึ่งมันใกล้ทองแดงมุนมาก ถ้ามีเวลาเหลือแล้วก็อาจจะเดินไปที่ทองแดงมุนเลย
แดงคนเยอะตรงนี้
แล้วเราก็ จะไปดูคลองกันทุกคน
เอาตอนนี้เราถึงคลองแล้วนี่เราก็เดิน
เราก็ลงอันนี้เลย แต่ว่าต้องรอไฟแดงก่อน โอเค นี่แหละแดดร้อนจัง
ได้เลย
ตอนนี้เรามาโผล่ที่ไหนไม่รู้ แต่เหมือนร้านมันคล้ายๆสำเพ็ง เป็นร้านโชห่วยหลายๆอย่าง น่าสนใจดี เดี๋ยวต้องลองดูว่ามีอะไรบ้าง ขายพงขายผ้าใดๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ฮุนได City Outlet นะคะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร แต่คือแอนต้องการจะกินกงชาแอนก็เลย search แล้วเราก็มาตรงนี้กัน เราเดินมาถึงฮงแนมุนเลยทุกคน จากคลองนั้น ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ได้ไหมถึง 20
ได้เอ้ยไม่ถึง20ป่ะ
อ๋อไม่ถึง 20 โอเค แสดงว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น แต่ตอนนี้หิวน้ำสุดๆไปเลย
งั้นเชิญค่ะมาดาม
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ไปเราจะเข้าไปหาน้ำมากินกันทุกคน ตอนนี้นะคะก็คือเรามาอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่า Off Works แต่แอนจะแปะ location ไว้ให้ทุกคนคือแบบแบรนด์มันลดราคา แอนงงมากคือตอนแรกอะก็คุยกันว่าเฮ้ยมันจะทำ tag ได้หรอ ก็เลยเดินไปถามเขาเขาบอกว่าทำได้ค่ะ คือแอนจะเอาอะไรให้ดูนะแบบหนึ่งค่อนข้างตกใจเล็กน้อย แต่แบบ แม่ฉันคิดสุเนะนี่ 300,000เหลือ 27,000เป็นยังไง อันนี้ 650,000เหลือ 590,000ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว แล้วคือแบบมีหลายแบรนด์มาก แบบมี luxury brand ด้วย แบบ Prada Burberry Gucci Yves Saint Balmain มีอะไรอีก Ferragamo ก็มี อ่ะ เป็นยังไง Vivienne Westwood มีอะไรอีก ตอนนี้กำลังมอง Polo Army
ไปดูฝั่งนู้น ไหม
Acne Studio คือแบบอย่างปังมากทุกคน ไม่ไหวแล้ว ไม่เชื่อต้องเชื่อทุกคน 1,600,000เหลือ 1,100,000เป็นไง มันปังไม่ไหวเออ รองเท้าก็มีค่ะ Ferragamo 40% ใดๆ งงไม่ไหว ทุกคนริโมว่า1.7 ล้านหรือ1.5 ล้าน อะยังไงล่ะ ไม่ไหว รองเท้ากอม225มันลดจาก299ทุกคนอันนี้1.1 ล้านใช่ไหม เหลือ800,000อ่ะเราจะเห็นราคายังไงอ่ะ800,000มาคุ้มค่าช็อปมี่ สรุปก็คือไม่ได้ซื้ออะไรเพราะอะไรกำลังเงินหมดกำลังใจก็หมดทุกคน <laughs> คือแบบแอนอยากจะให้ทุกคนดูว่า คือแบบ 7-8 วันที่ผ่านมา แอนซื้อของซื้อเสื้อผ้าไปเยอะมาก แล้วก็แบบ ซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะแล้วก็แบบเหมือนช่วงเนี้ยมันเซลล์กันเยอะด้วย ก็เลยแบบซื้อซื้อซื้อแล้วก็แบบซื้อไปซื้อมากำลังเงินหมดค่ะ จบ กัน แล้วแบบเมื่อกี้ก็เดินไป ดูนู่นดูนี่ที่แบบแอนถ่ายให้ทุกคนดูใช่ไหมคือทุกอย่างมันลดหมดเลย คือมันถูกกว่าในช็อป แล้วเราก็ยังสามารถทำ tax refund ได้ทุกคนคือแอนแนะนำให้ทุกคนมา ถ้าใครอยากมา มาเลย แต่คือแบบมันจะมีไม่ครบ ไซส์ก็จะมีไม่ครบนะ คือเพราะมันเป็น outlet ด้วยแหละ มันก็คือแบบว่าจะค่อนข้างจำกัดนิดนึง แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียส เรื่องแบบไซส์แบบอะไรเงี้ย อยากได้ก็มาดูก่อนก็ได้อะไรอย่างงี้ ก็แนะนำนะคะทุกคน Hyundai Outlet
เสื้อ ผู้ชายปังเพราะว่า
เออผู้ถ้าแบบว่าผู้ชายอะ work เลย เพราะว่าเสื้อผ้าผู้ชายเยอะมาก ในร้านนั้นคือแบบเยอะมาก
ชนช็อปอะใช้คำว่าชนช็อปเลย
คือแบบทั้งช็อปคือมีแต่เสื้อผ้าผู้ชาย แต่ก็คือ อย่างแอนเนี่ยแอนเป็นคนชอบใส่สเวตเตอร์อยู่แล้ว เสื้อผงเสื้อผ้าผู้ชายก็คือไม่ซีเรียสใส่ได้ แต่ว่าก็ เราจะไม่วู่วามทุกคนเราจะสู้กับกิเลส เพราะฉะนั้นแอนก็เลยไม่ได้ซื้อ แล้วก็ ตัวเสื้อผ้าผู้หญิงบางทีก็มีนะ แบบพวกอ c เซสซอรี่กระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ย เยอะมากกอมทุกอย่าง everything work แล้วก็พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้คือไม่ต้องห่วงทุกคนมาได้เลย แล้วก็ work อะทุกคน ถ้าแบบมันอยู่ใกล้เมียงดงด้วย ถ้าแบบใครพักแถวเมียงดงอะไรเงี้ย ก็นั่งสถานีมาแค่กี่อันเอง3-4อันอะไรเงี้ย แล้วก็ถึงละ อยู่ใกล้ DDP ถ่ายรูป DDP เสร็จก็คือเดินมาช็อปต่อเลย ก็คือปังเวอร์ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต่อไปเราจะไปไหนนะ
เราจะไปถ่ายรูปกันปะหรือว่าจะไป
เราจะไปดูตึกนั้นก่อนไหม
ตึกนู้นมันอยู่ฝั่งไหนอะ
เอิ่ม
มันอยู่
อันนี้ไง
อันนี้อ๋อโอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะพา พี่อลิไปดูตึก
ห้าง
Hello APM กันนะคะ จะเป็นตึกคล้ายๆแบบทรงแพลตตินัมนิดนึง ก็ไปดูเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ว่าแบบเป็นยังไงอะไรแบบไหน โอเคปะ ทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้คะ
ทำใจดี ได้เนาะ
อันนี้คือมหาชนค่ะ เยอะจังเลย ตอนนี้นะคะ ก็คือเราจะมาแม่น้ำฮันอีกรอบ เช่าเสื่อมาละ ตอนนี้แบบวันนี้เป็นวันศุกร์คนมันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะต้องไปหาที่นั่งกันนะคะ
ใช่ จะได้ตรงไหนก็ไม่รู้
เราจะได้ตรงสวยๆไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือคนเยอะแบบไม่ไหวแล้ว โอเค โอเค อ่ะ นี่ครับ เราก็มา คือจริงๆแล้วว่าวันก่อนหน้านี้เราได้ที่ที่แบบไม่มีรั้วติด แต่ว่าเหมือนวันนี้ก็คือแบบนั่งที่แบบมีรั้วติดหน่อย เพราะวันนี้แดดร้อนก็เลยแบบนั่งตรงนี้แล้วก็ คนเยอะมากวันศุกร์แบบคึกคักมากเวอร์แล้วคือแอนก็ไม่กล้ายกโทรศัพท์ขึ้นเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าก็เลยแบบว่าแอบแอบถ่ายตรงนี้นะ ก็นั่นแหละทุกคนแอนขออนุญาตไป eat ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกัน
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
โอเคทุกคนแอนกลับมาถึงโรงแรมแล้วนั่งที่พื้นเพราะอะไรเพราะยังไม่ได้อาบน้ำก็เลยมานั่งที่พื้นแต่ว่าก็คือวันนี้ จบลงแล้วจบลงด้วยดีกินเสร็จก็คือเดินกลับมาโรงแรมเลยเพราะว่า ง่วงทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะขอจบ One Day in Seoul ที่ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแหละก็เดี๋ยวแบบพรุ่งนี้คงไม่ได้ทำอะไรเยอะมากอ่ะ ก็อาจจะแบบว่าจัดเตรียมกระเป๋าเตรียมกลับ ประเทศ <laughs> แล้วก็ นั่นแหละทุกคนขอบคุณมากที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ทุกคนเรากลับมาร้านเมื่อวานที่เรามาตอนเที่ยงใช่ไหม เราสั่งยุเกะจังกับ จับแพเฮ้ยทุกคนรอบนี้มันอร่อยว่ะมันอร่อยมาก อร่อยมาก ไอ้นี่ก็อร่อยมาก ย้อนร้อนใหญ่ด้วยดูสิ เยี่ยมทุกคนร้านนี้อร่อยแนะนำ <laughs>